ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับผมผมbabaplayก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะมาชี้แจงแล้วก็บอกเรื่องราวเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งใหม่ของเกม Justice เวอร์ชัน พี ซี นะ เพราะว่า mobile นี้ยังไม่มี gameplay เลย ผมก็รอ gameplay ของเวอร์ชัน mobile อยู่ที่แบบ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะหมู่หรือจ่าหรือว่ามันจะมันจะดีไหม เพราะว่าล่าสุดตอนนี้ก่อนที่จะมาพูดคุยกับคลาสใหม่ของ ของ พี ซี นะครับ วันนี้จะมาเปิดตัวได้คลาสใหม่แต่ว่าขอไปเมาส์มอยกับเวอร์ชัน mobile ก่อน เพราะเวอร์ชัน mobile เนี่ยจริงๆที่ฝั่งจีนนะครับมีดราม่าเยอะมากนะของ Justice Mobile เพราะว่าเขาเปิดตัวมาด้วยความแบบขิงใหญ่ หรือเรียกว่ายิ่งใหญ่เลยเรียกว่าแบบขิงทั่วอาณาจักรทั่วยุทธภพเลยว่าเขาจะทำเกมแบบ Pay to win น้อยที่สุดแบบน้อยมากๆเหลือแบบความต่างความเหลื่อมล้ำอ่ะไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เขาจะทำแบบนี้เลย ดังนั้นก็คือชาวยุทธจีนหรือว่ายุทธภพจีนนี่ลุกเป็นไฟเลยครับ เพราะว่าก็รู้อยู่ว่าชื่อเสียงเรียงนามของ NetEase หรือว่า Tencent เนี่ยมันเป็นเจ้าพ่อหรือว่าเจ้าแม่ของเกม Pay to Win นะครับก็คือเน้นเติมไว้ก่อนใครเติมใครแบบเติมหนักๆนี่ก็คือเป็นเป็นท่านพี่เออเขาเรียกว่าต้าเกอร์อะไรประมาณนี้ก็แบบยิ่งใหญ่ไปเลยต้ากันไปเลยไอ้ต้าอะไรประมาณนี้ก็คือใหญ่ดังนั้นการที่ NetEase ออกมาแบบสวนกระแสสวนโลงแล้วบอกว่าเฮ้ยกูจะไม่ Pay to Win แล้วเว้ยไอ้พวก Pay to Win กากอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนมึงแบบสับสนนะครับเหมือนแบบคือตอนนี้มันจะต้องลามปามไปถึงอ่าเขาเรียกว่าเกมเกมหนึ่งนะครับที่เปิดไปก่อนไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าเป็นเปิดของ global นะนั่นคือ Diablo Immortal ไอ Diablo นั่นน่ะมันเป็นแบบ ทีมงาน Blizzard ใช่ไหมทำงานร่วมกับ NetEase คือทำงานร่วมกันนะน่าจะมีแบบครึ่งครึ่งกันแบบตัดสินใจตรงไหนแบบการตลาดตรงไหนคน dev เกมอะไรนี่ผมไม่รู้เพราะมันเป็นเรื่องภายในแต่มันมีคำว่า NetEase เข้าไปพ่วงปุ๊บแล้วเกมนั้นก็กลายเป็นดราม่าทันทีแล้วก็มันเป็นดราม่าจริงๆเพราะว่าระบบเกมมันเน้นการ Pay to Win ต้องเติมเพชรถึงจะลงดันได้ เติมรอบดันซื้อตั๋วลงรอบได้เรื่อยๆสแปมลมโอ้โหคือมันคือการที่ไม่จำกัดการลงรอบดันหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันทำให้คนที่เติมมันกระโดดมากกว่าแบบคนทั่วๆไปอ่ะเหมือนแบบช่องว่างระหว่างคนเติมกับคนไม่เติมมันห่างกันมากๆเงี้ยดราม่าแน่นอนครับขณะที่จีนหรือว่าโซนเอเชียนี่ก็ยังดราม่าแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่าทางฝั่งยุโรปหรือว่าตะวันตกอะไรพวกนั้นแต่พอไปทำแบบนี้ในตะวันตกก็เรียบร้อยครับตีนมาเต็มเลยครับคือแบบ ตีนมาแบบมาแบบทั่วสารทิศอ่ะก็คือโดนกระทืบเละครับก็คือแบบมึงเหี้ยมึงตายไป Blizzard ไอ NetEase เนี่ยพอมึงไปทำงานกับ NetEase คือเละเทะแล้วแต่มันก็ดันมีเขาเรียกว่าความต่างหรือความย้อนแย้งบางอย่างในฝั่งของ NetEase ไอ้นี่ผมขอเขาเรียกว่าแซว NetEase หน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ตั้งตั้ง Tencent ไว้ก่อนตั้ง Moon ไว้ก่อนก็คือแบบถอยไปก่อนให้มันแบบให้มันสงบก่อนก็คือมาดราม่า NetEase ก่อนก็คือ NetEase น่ะ ประกาศว่าจะทำ Justice Mobile แต่ว่าจะทำแบบว่า Pay to Win น้อยที่สุดก็คือแบบจะแบบอ่าเขาเรียกว่าให้มันมีความเหลื่อมล้ำแบบน้อยที่สุดนู่นนี่แต่ว่าคนจีนส่วนใหญ่ที่เขาชินกับวัฒนธรรมการ Pay to Win หรือว่าการเติมเยอะๆแล้วเป็นที่หนึ่งหรือว่าอะไรแบบนี้หรือโซนเอเชียเนี่ยอย่างเช่นเกาหลีก็เหมือนกันที่จะมี Pay to Win ระดับหนึ่งนะแบบเหมือนเขาชินกันนะครับว่าเออมันเป็นเรื่องแบบนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าจังไงนี่คือแบบ จริงหรือเปล่าหรือว่ากูฝันไปแบบอะไรของมึงเนี่ยคือเฮ้ย NetEase ใช่บริษัท NetEase ไหมอะไรเนี่ยเขาก็ย้ำกันแล้วก็มีดราม่ากันและตอนนี้ทีมงาน NetEase แม่งก็ขยันทำคลิปทำบทความทำอะไรต่างๆที่กำลังจะบอกว่าเกมเขาที่จะเปิดใหม่ล่าสุดเนี่ยในเวอร์ชัน mobile นะครับจะ Pay to Win น้อยที่สุดแต่เอาจริงๆนะครับในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ย ความ Pay to win มันก็ไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นนะ เพราะว่าทีมงานเขาก็จะมาชี้แจงบางอย่าง เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูข่าวดูสิ่งต่างๆที่ทีมงานเขาชี้แจง ว่าทำไมเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ Pay to win นะ แต่ว่าคือเขาพยายามแบบลดความเหลื่อมล้ำของแกประหว่างคนเติมกับคนไม่เติมอยู่ระดับหนึ่งแล้วก็ควบคุมอยู่ เพราะว่าเขาก็รู้ว่าไอ้คนเติมและไม่เติมเนี่ยถ้ามันห่างกันมากๆอ่ะมันจะแบบ มันจะมีปัญหา มันจะทำให้เกมแบบขาดสมดุลแล้วก็คนไม่อยากเล่นนู่นนั่นคือเขาก็รู้ปัญหาคนสร้างเขาก็รู้ปัญหา ดังนั้นเขาก็เลยออกมาชี้แจงนู่นนี่นั่น อะไรประมาณนี้มากมายครับ แล้วก็มีดราม่ามีคลิปมีการถกเถียงกันเยอะแยะไปหมด แต่ก่อนที่เราจะไปข่าวตรงนั้น วันนี้ผมบอกแล้วว่าผมเล่า NetEase แล้วก็ Justice เต็มที่แน่นอนจัดเต็มจัดหนัก เรามาดูการเปิดตัวอาชีพใหม่ของเกมนี้กันก่อนครับ เพราะว่าล่าสุดในเวอร์ชัน พี ซี เขาก็ไปเปิดตัวอาชีพใหม่แล้วที่ ผมก็รู้สึกว่ามันจะออกไปทางแบบแฟนตาซีแฟนตาซีจ๋านะนะ ตอนนี้ก็เหมือนกับจะแบบออกทะเลไปเยอะมากก็คือเหมือนมึงมุ่งหน้าสู่แกนไลน์เลยตอนนี้คือมึงไม่คิดจะแบบเหลียวกลับมาฝั่งเลยมึงไม่แบบโอ้ยมึงทิ้งความแบบเขาเรียกว่ากำลังภายในดั้งเดิมไปแบบห่างมาก เพราะว่ายังไงครับเพราะว่าตอนแรกอ่ะเกมนี้ถูกดีไซน์ออกมาเป็นกำลังภายในแบบดั้งเดิมนะแล้วก็มีกึ่งกึ่งแฟนตาซีแต่ตอนนี้เข็มของธีมเกมอ่ะมันจะเบนไปทางแฟนตาซีมากเพราะว่าคลาสล่าสุดเนี่ยเป็นนักฆ่าเป็นนินจาที่สามารถแปลงร่างเป็นอาชูล่าแปลงร่างเป็นแบบเทพแห่งสายฟ้าอะไรได้อะไรประมาณนี้คือมัน Amazing มากคือสู้ๆอยู่เปลี่ยนร่างเป็นเทพแห่งสายฟ้าไปสู้กับเพื่อนได้เลยคือมันแบบเฮ้ยกูนึกว่าจูเซียนกูนึกว่าแบบกระบี่เทพสังหารอะไรประมาณนี้คือมึง มึงทำอะไรของมึงเนี่ยแต่ว่าคือผมก็เข้าใจแหละว่าเอ่อไอ้นี่ในมุมมองของผมนะผมบอกไว้ก่อนก็คือผมคิดว่าทีมงานเขาแบบเขากำลังทำเกมให้มีทั้งสองด้านก็คือแบบดั้งเดิมเพราะว่าหกหรือเจ็ดคลาสแรกดั้งเดิมครับมันจะเป็นธีมแบบดั้งเดิมหน่อยส่วนคลาสหลังๆเนี่ยอย่างเช่น สองสาม คลาสที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นแบบแฟนตาซีหน่อยคือเขากะจะแบบรวบตลาดอ่ะก็คือพยายามทำนู่นทำอะไรใหม่ๆนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายมันก็เลยออกมาสไตล์นี้ครับเพราะว่าแรกๆอ่ะผมจำได้ว่าคลาสอย่างเช่นหมัดเหล็กอย่างเงี้ยหอกหรือว่าจะเป็นสุยเมิ่งนินจาอะไรเนี่ยมันนินจาที่มันใช้คล้ายๆกับดาบนะมันจะออกเป็นแนวแบบเเขาเรียกไม่เทพเซียนมากหรือว่าแบบเขาเรียกว่ามีความดั้งเดิมอ่ะถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อเดี๋ยวผม scroll ในหน้าเว็บนี้มาให้เพื่อนๆดูครับแล้วก็ล่าสุดมีการอัปเดตหลายอย่างนะอย่างเช่นแฟร์อะไรพวกนี้แล้วก็มันเป็น patch ใหญ่นะที่อัปเดตไม่ใช่มีแค่คลาสใหม่อาชีพใหม่มันจะมีระบบการแต่งหน้าใหม่ระบบการแต่งแฟร์ใหม่ map ใหม่ขยาย map จาก map เดิมๆเนี่ยขยายให้กว้างขึ้นลึกขึ้นมีชั้นใต้ดินคือแบบเยอะแยะมากมายครับดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนข้อมูลตรงนั้นแต่ตอนนี้ขอมาโฟกัสที่คลาสก่อนแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าเริ่มแรกเดิมทีครับเกมมันออกมาธีมดั้งเดิมนะอย่างเช่นคลาสเนี่ยหมัดเหล็กเนี่ย เอ่อมีในนิยายนะเพราะว่าผมก็อ่านนิยายจบมาแล้วเรื่องนี้แล้วก็อาจจะไปอ่านซ้ำสองเพื่อเก็บรายละเอียดอาจจะมาบอกเล่าเพื่อนๆกันสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี เกมนี้โดยเฉพาะเกมนี้มีความน่าสนใจในตัวของมันแล้วก็มีธีมที่มันแบบเขาเรียกว่าจักรวาลของคนเขียนเรื่องนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าท่านกิมยงแล้วก็โกเล้งนะครับดังนั้นก็น่าสนใจ อย่างที่ผมบอกว่าคลาสเนี่ยเริ่มแรกเดิมทีมันมันดูแบบไม่ได้หวือหวามากนะแล้วก็เป็นวิชาหมัดเหล็กที่เขาเรียกว่าได้ตกทอดมาจากหนึ่งในสี่มือปราบที่เป็นตัวละครที่ขึ้นในวิดีโอตัวอย่างล่าสุดของเวอร์ชัน mobile นะไอคนที่มีผ้าสีแดงๆข้างหลังอ่ะนั่นคือหนึ่งในสี่มือปราบที่เป็นหมัดเหล็กที่แบบโหดมากมีกำลังภายในได้โหดสุดๆต่อยกระบี่แตกเอาง่ายๆคือของจริงอะไรประมาณนี้คลาสเนี่ยเป็นคลาสที่ได้วิชามาจากหนึ่งในสี่มือปราบนั้นเลยก็ว่าได้แล้วก็เครื่องแต่งกายตีมันก็ยังดูแบบดั้งเดิมดั้งเดิมใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกล่าสุดคลาสอย่างเช่นคลาสล่าสุดเนี่ยโอ้โหมึงมาเป็นแบบเทพเซียนเลยมึงมาแบบโอ้โหชุดใหญ่ยังกับพญาครุฑคือแบบยิ่งใหญ่มาเลยแปลงร่างได้แต่ว่า skill ก็โอเคอยู่นะสวยอยู่เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูเขาเรียกวิดีโอเปิดตัว skill เขาอีกทีนึงอ่ะอย่างคลาสที่สองเนี่ยที่ใช้แบบเครื่องดนตรีเอ่อผมจำไม่ไม่ได้แล้วว่าเรียกว่ากู่เฉินหรือว่ากู่จินนะมันอยู่ที่สายถ้าสายแปดสายน่าจะกู่ชินถ้าสี่สายกูเฉินแล้วเนี่ยอันนี้รายละเอียดอาจจะไม่แน่นะขออภัยด้วยเอาง่ายๆเรียกว่าพินแล้วกันไอ้คลาสที่ใช้พินเนี่ยมันก็ยังดูแบบดั้งเดิมแม้กำลังภายในแบบมันก็ยังดูแบบนิ่งๆดูเป็นคุณชายยังแบบ keep look ได้ดีอะไรแบบนี้เออมันก็ไม่มีปัญหานะอย่างเช่นสองคลาสเนี่ยเอาคลาสที่สามอย่างสุยเมิ่งเนี่ยผมก็ชอบเล่นเป็นคลาสที่แบบ combo ได้มันต่อเนื่องจังหวะการกดได้สนุกมันก็ยังดูแบบเป็นเอกลักษณ์เพราะว่าเออเขาเรียกมีธีมมีบรรยากาศมีเครื่องแต่งกายมีวิชาที่มันไม่ได้โดดเด่นหรือว่ามีวิชาที่มันไม่ได้แบบแฟนตาซีจ๋าเป็นวิชาที่เหนือจินตนาการอะไรเท่าไหร่นะเพราะเป็นวิชาดาบที่ว่องไวอะไรประมาณนั้นแค่นั้นครับเออมันก็ยังดู keep look อยู่นะอย่างเช่นคลาสที่สี่นี่ก็เหมือนกันแต่ว่าคลาสที่สี่เนี่ยอ่าคลาสนี้อาจจะแฟนตาซีหน่อยแต่ก็ผมเรียกว่ากึ่งๆแล้วกันเพราะเป็นคลาสที่เหมือนจะชุบชีวิตคนตายได้เอาคนตายมาเป็นลูกน้องดึงวิญญาณของคนตายมาเป็นพวกอะไรหรือว่าจะมีวิชาพิษที่ทำให้ศัตรูสับสนบังคับการควบคุมของศัตรูทำให้มึนงงอะไรนี้ก็ยังมีความเป็นแบบ แฟนตาซีแต่ไม่ไม่มากครับเพราะการชุบชีวิตการฟื้นคนตายซอมบี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าตีมันยังไม่หลุดโลกเท่าไหร่มันยังไม่เหนือจินตนาการออกไปทางเซียนอ่ะมันยังไม่ใช่ดังนั้นอันนี้ก็พอรับได้อยู่แล้วก็คลาสเนี่ยเป็นคลาสที่อิงมาจากนิยายนะครับเพราะว่ามีตัวละครหนึ่งในนิยายที่อยู่ในฝ่ายของคนไม่ดีเขาใช้ skill พวกนี้เป็น skill ชนเผ่าพิสดารที่แบบชุบชีวิตคนตายชุบชีวิตเพื่อนพระเอกมาสู้กับพระเอกทำให้พระเอกลังเลที่จะสู้อะไรนี้คลาสนี้มีอยู่จริงแล้วก็เป็นคล้ายๆเป็นบอสในนิยายอะไรประมาณนี้มันก็ยังไม่หวือหวาหรือว่าแฟนตาซีเท่าไหร่นะอันนี้เท่าที่ผมดูนะนี่คือแบบไล่ให้เพื่อนๆดูเลยว่าแต่ละคลาสตอนเริ่มต้นของเกมอ่ะมันไม่ได้หวือหวามากครับแต่หลังๆเนี่ยมึงออกทะเลเลยคือมึงตอนนี้คือมึงแบบไม่คิดจะเหลียวหัวเรือกลับแล้วครับคือมึงกำลังมุ่งไปแกนไลน์แต่ว่าปัญหาคือผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวทีมงานเขาจะวกกลับหรือเปล่าแต่ตอนนี้เขากำลังมุ่งออกทะเลมากๆครับโดยที่ผมรับรู้ข่าวสารมาตอนนี้แต่ก็คิดว่าทางทีมงานหรือว่าทางการตลาดเขาน่าจะพยายามหากลุ่มผู้เล่นใหม่ๆหรือแบบความหลากหลายของคนเล่นอ่ะไม่ใช่แบบชอบแต่กำลังภายในดั้งเดิมหรือว่า ชอบแฟนตาซีอะไรให้มันมารวมกันในเกมเดียวอะไรนี่เขากำลังแบบน่าจะ research มาระดับหนึ่งไม่น่าจะนั่งเทียนหรือว่าอยากทำก็ทำนะน่าจะแบบคิดค้นแล้วก็มีข้อมูลอยู่หลังบ้านนะครับในการที่จะแบบดีไซน์คลาสต่างๆหรือว่าเพิ่มอาชีพใหม่พวกนี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นอาชีพถัดมาอย่างเช่นอาชีพอ่าฮิวอะไรพวกนี้ก็ยังมีความดั้งเดิมนะเพราะเป็นคลาสที่ใช้ผ้าในการต่อสู้นะเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นว่าเขาถืออาวุธอะไรนะจริงๆผ้าที่เขาแบบผ้าคล้ายๆริบบิ้นหรืออะไรเนี่ยเป็นอาวุธของเขาเขาเขาจะใช้ผ้าแล้วก็ทำให้มันแข็งเหมือนกับเป็นอาวุธในการต่อสู้เป็นคลาสที่ดีมากดูดีมากแล้วก็เป็นฮิวของในเกมเป็นฮิวที่หนักแน่นมากแล้วก็เป็น the แบกของทีมคือถ้าไม่มีฮิวนี้ก็เตรียมตัวไปตายครับก็คือถ้าลงดันยากๆนี้ก็คือเหมือนไปตายเหมือนไปให้บอสตบดังนั้นฮิวสำคัญมากเกือบทุกเกมแหละฮิวจะสำคัญและคลาสนี้ก็ออกแบบชุดแล้วก็เครื่องแต่งกายที่ไม่ได้หวือหวามากนะครับแล้วก็ดูมีความเป็นกำลังภายในดั้งเดิมได้ระดับหนึ่งอะไรแบบนี้เออส่วนคลาสถัดมาก็โอ้โหกำลังภายในดั้งเดิมเลยมันก็เป็นเขาเรียกทหารในด่านหน้าอะไรนี่เป็นพวกใช้หอกใช้ธนูอะไรเนี่ยเออมันก็เป็นคลาสทั่วๆไปที่สามารถพบเห็นได้ในเกมธีมกำลังภายในนะพวกแบบใช้หอกใช้ธนูอย่างเช่นในมูเนี่ยก็มีอาชีพหอกไหมอันนี้ก็มีนี่ก็หอกเหมือนกันก็ใช้ธนูขี่มงขี่ม้าได้เป็นคลาสปกติเป็นคลาสที่แบบกำลังภายในดั้งเดิมมันมีอยู่แล้วและธีมของ Justice แรกๆก็เป็นอย่างนั้นครับก็คือมันออกเป็นกำลังภายในดั้งเดิมแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าหลังๆมาเนี่ยเขาออกจะแบบเป็นกึ่งๆแล้วก็เริ่มจะไปเซียนๆแล้วก็คือเหมือนจะเบนเข็มไปนิดหน่อยแล้วนี่น่าจะแบบหาผู้เล่นที่หลากหลายหรือว่าหาแบบเขาเรียกแนวร่วมใหม่อะไรแบบนี้ส่วนคลาสนี้ก็หลงหยินหรือว่าหลิงหลิงหลงอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเป็นคลาสที่อิงมาจากนิยายนะครับเป็นคลาสที่แบบมีเขียนในนิยายเลยเพราะเป็นคลาสพระเอกเป็นอาชีพพระเอกเลยก็ว่าได้เพราะว่าพระเอกเขาเป็นแบบมือดาบสายฟ้าหรือมือกระบี่สายฟ้าเพราะคลาสนี้ใช้ได้ทั้งดาบและกระบี่นะคือแบบคลาสเดียวมึงแบบก็คือไปแย่งงานเพื่อนเลยแย่งทั้งดาบและทั้งกระบี่มาอยู่ที่คลาสเดียวเลยเป็นคลาสที่แบบเร็วมากรวดเร็วเป็นกระบี่สายฟ้าที่เราเสกกระบี่มาพุ่งชนพุ่งเร็วแบบรวดเร็วดังสายฟ้าอะไรประมาณนี้นั่นก็คือหลงหยินหลิงหลงหรือว่าอัศนีบากอะไรสักอย่างที่เขาเขียนในนิยายนะเป็นแบบวิชาที่แบบพุ่งเร็วมากเหมือนเสียงสายฟ้าทั้งแรงทั้งดุทั้งดันแล้วก็บุ้มทีเดียวแรงมากเป็นคลาสที่ผมก็ชอบนะผมชอบอยู่สองคลาสนะเกมนี้ก็คือไอหลิงหลงหลงหยินเนี่ยแล้วก็สุยเมิ่งแต่ถ้าจะให้เรียงลำดับนะครับก็จะมีคลาสพวกหอกนี่ผมก็ชอบตามมาก็เล่นได้แล้วก็ลองลงมาก็จะเป็นหมัดเหล็กอันนี้ก็เล่นได้ส่วนพินส่วนคลาสผู้หญิงหรือว่าคลาสที่มันมีอาวุธหรือว่าอะไรที่มันแปลกๆหน่อยก็ไม่ได้เล่นนะครับอ่ะส่วนมาคลาสต่อไปที่เริ่มจะออกไปแฟนตาซีหน่อยๆนะแต่ว่าคลาสนี้มันก็มีอ้างอิงมาจากเขาเรียกว่านิยายเหมือนกันนะแล้วก็อ้างอิงมาจากตัวเกมส่วนใหญ่เพราะว่า เจ้าของคลาสนี้หรือว่าวิชาที่สืบทอดกันมาคลาสเนี่ยเป็นคลาสของตัวละคร เอ็น พี ซี หนึ่งที่นั่งในรถเข็นนะครับเพราะว่ารถเข็นของแกรถเข็นของเป็นหนึ่งในสี่มือปราบด้วยผมลืมบอกคือรถเข็นของแกมันแบบ คือกูเรียกว่ายังไงดีคือแบบ มึงคือโคตรโหดยังกับไอรอนแมนอ่ะผมบอกอย่างนี้คือ คือมันเป็นนักประดิษฐ์ที่โคตรเก่งก็คือรถเข็นสามารถลอยได้ยิงอาวุธลับสามารถที่จะถอยหลังเองมีมอเตอร์อะไรคือให้เพื่อนคิดสภาพว่าแม่งอดีตสมัยก่อนมีมอเตอร์มีกลไกที่ทำให้รถเข็นสามารถแบบหลบได้แบบเปลี่ยนร่างเป็นลอยน้ำได้หรือว่าดีดสปริงกระโดดได้คือมันแบบแฟนตาซีมากๆแล้วนะสมัยนั้นเมื่อหลายร้อยปีก่อนที่มันแบบเขาเรียกว่าเติมแต่งจนแบบเหนือจินตนาการอะไรประมาณนี้คลาสนี้ก็เลยถูกสร้างออกมาในรูปแบบนั้นครับแต่ว่าเออผมเคยอ่านข้อมูลนะแล้วก็เขาเรียกว่าบทความของคนที่ชอบชอบจักรวาลของนักเขียนชุดนี้นะครับคือเขาบอกว่าหลังๆอ่ะเขาคนเขียนอ่ะเขาเรียกว่าพอมีจินตนาการมีความแฟนตาซีนิดหน่อยเขาก็ใช้ไม้เด็ดใช้เขาเรียกว่า ulti ก็คือบอกว่ามีการเชื่อมโยงของเขาเรียกว่า multiverse ก็คือแบบสามารถแบบมีมิติหนึ่งอีกมิติหนึ่งทำให้เทคโนโลยีหรือว่าความรู้ต่างๆมันเข้ามาแบบลอดมิติเข้ามาอะไรแบบนี้คือ เขาเรียกว่าพอหมดมุกแล้วมันก็ยิงแบบ multiverse ขึ้นมาทันทีหรือว่า universal อะไรบุ้มขึ้นมาแบบจักรวาล warp ได้จักรวาลคู่ขนานอย่างนี้เลยครับอารมณ์เหมือนมาเวลอะไรประมาณนั้นอ่ะคือแบบพอถึงจุดหนึ่งที่มันตันคิดอะไรไม่ออกแม่งจักรวาลคู่ขนานเลยคือประมาณนี้ไอ้นิยายชุดนี้ก็เหมือนกันครับเพราะว่าผมเคยเห็นคนแบบเขาเขียนบทความวิเคราะห์กันนะว่าประมาณนั้นถึงขนาดมีวิชาถึงแบบทะลุจักรวาลทำให้โลกสองโลกมันเชื่อมกันแล้วเทคโนโลยีมันแบบข้องเกี่ยวกันอะไรประมาณนี้มันก็เลยอาจจะมีคลาสนี้ขึ้นมาครับก็เออโดยรวมคือ มันก็กึ่งๆอ่ะอย่างที่บอกว่าคนที่ชอบอะไรที่มันแบบดั้งเดิมมากๆอย่างเช่น Moonlight Blade เนี่ย Moonlight Blade เขาเป็นเกมที่ keep look นะครับก็คือมีความแบบดั้งเดิมไม่หวือหวามากไม่แบบแฟนตาซีจ๋าแต่หลังๆอาจจะมีพวกเครื่องประดับเครื่องแต่งกายแต่โดยรวมคลาสของเขาอ่ะจะไม่ค่อยแฟนตาซีครับแต่ว่าไอ้ Justice เนี่ยแรกๆอ่ะไม่แฟนตาซีครับหลังๆคือเหมือนแอปแตกหรือว่าอ่าเขาเรียกร่างจริงอะไรเริ่มแบบเริ่มปี๊ดแล้วเริ่มแฟนตาซีอะไรแบบนี้แต่เข้าใจได้ว่าเขากำลังจะแบ่งสองโลกก็คือมีทั้งแฟนตาซีแล้วก็ดั้งเดิมผสมกันในเกมเดียวคือแบบเหมือนมึงเอาหมดนะครับก็คือผู้เล่นที่ชอบแบบนี้แบบนั้นแล้วก็ไม่ปิดกั้นจินตนาการอะไรคือแบบมารวมกันหมดอะไรประมาณนี้ก็เป็นเขาเรียกน่าจะเป็นการคิดดีไซน์คลาสของไอ้นี่คือผมเดาๆนะครับไม่ได้แบบว่ามีข้อมูลยืนยันจากทีมงานว่าเขาจะคิดอะไรแบบนี้นะเพราะว่ามันเป็นความลับในการออกแบบเกมเขานะครับแต่ว่าผมก็เคยอ่านเขาเรียกบทความในภาษาจีนนะแบบแปลๆมาคือเขาก็เขาเรียกว่าเขาก็ออกแบบตามที่ผมบอกไปสักครู่นั่นแหละครับเพราะว่ามันจะต้องมีการเชื่อมโยงกับนิยายหรือว่าตัวละครดั้งเดิมในเกมหรือ เอ็น พี ซี อะไรที่มันจะเชื่อมโยงกันได้คือมันเหมือนเป็นจักรวาลของของนักเขียนคนหนึ่งอ่ะที่ชื่อว่าอุ้ยซุยอันนะครับคือเป็นจักรวาลเลยตอนนี้มันไม่ใช่อยู่แค่ Justice นะครับไม่ใช่อยู่แค่นี่สุยหานนะมันกำลังจะเหมือนเป็นจักรวาลเลยเพราะเขากำลังขยายออกไปเพราะว่าถ้าอยู่แค่ ตอนที่ชื่อว่านี่สุยหานหรือว่า Justice เนี่ยมันน่าจะไม่มีคลาสอะไรแบบแปลกๆที่ล่าสุดที่เพื่อนๆเห็นออกมา สองสาม คลาสนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันฮะอ่าอย่างเช่นคลาสก่อนล่าสุดเนี่ยอ่าอย่างเช่นนางฟ้าเนี่ยหรือว่าเทพพยาดาหรือว่าเทพที่อยู่ในพวกพระคัมภีร์หรือว่ารูปฝาผนังต่างๆในโซนทางเหนือของจีนนะครับไอ้คลาสพวกเนี้ยเหมือนพาเราอ่ะออกไปอย่างนิยายดั้งเดิมของคนเขียนแล้วนะเพราะว่าเหมือนพาเราไปสำรวจในทิศเหนือทางแดนเหนือไปสำรวจแบบซากโบราณต่างๆแล้วเห็นแบบมีความเป็นเขียนเป็นเอกลักษณ์เป็นเทพพยดาเอาง่ายๆก็คือให้สมมุติว่ามันในนิยายอ่ะมันมีอยู่แค่อ่ะเดี๋ยวผมบอกมันจะมีอยู่แค่คลาสนี้แล้วกันเนี่ยมีถึงคลาสนี้นะครับในนิยายอ่ะสมมุตินะไอ้คลาสเนี่ยเหมือนเป็นเทพเหมือนเป็นนางฟ้าที่เขาเรียกว่าถ้าคุณเดินขึ้นไปในทิศเหนือที่ไม่มีในนิยายนะถ้าแบบใครก็ตามอ่ะที่อยู่ในนิยายเนี่ยเดินขึ้นไปในทิศเหนือที่พ้นหนังสือไปแล้วคุณจะเจอคลาสนี้ก็คือไอ้คลาสเนี่ยสองคลาสล่าสุดเนี่ยผมคิดว่าทีมงานเขาน่าจะแบบฉีกกฎเขาเรียกฉีกกรอบหนังสือเพื่อออกไปในทิศทางตัวเองก็เลยสร้างคลาสอะไรที่มันออกมาแบบเหนือจินตนาการแล้วออกเป็นเทพเทพเซียนๆหน่อยแต่ว่าก็คือมีความแบบดั้งเดิมอยู่เพราะว่าอ้างอิงจากโบราณหลักฐานหรือว่าพื้นที่ลับหรือว่าอารมณ์เหมือนแอตแลนติสอะไรประมาณนี้หรือว่าสถานที่ลับที่เมื่อคุณเข้าไปก็จะเจอพวกคลาสแบบนี้ไม่ใช่ว่าแบบขึ้นสวรรค์ไปแล้วก็มีมิติของเทพมีมิติของมารอะไรนี้ยังไม่ใช่ประมาณนะครับยังเป็นแบบเวทมนต์ที่ยังอยู่ในแบบที่ลับพื้นที่ลับสถานที่ลับเพราะว่าคลาสล่าสุดเนี่ยเอ่อรู้สึกว่าสำนักเขาหรือคลาสเขาอยู่ใต้ดินนะครับอยู่แบบเอ่อเขาเรียกว่าแบบใต้ทะเลทรายอะทะเลทรายที่เราเห็นโล่งๆกว้างๆเนี่ยทางตอนเหนือของจีนอ่ะเขากำลังบอกว่าข้างใต้เนี่ยมีเมืองลับอยู่อารมณ์เหมือนแอตแลนติสเลยก็คือมีเมืองลับเมืองใหญ่อยู่แล้วก็มีคลาสเนี่ยครับมีชาวเผ่านี้ที่อาศัยอยู่แล้วก็ล่าสุดก็ได้ถูกปลุกตื่นขึ้นมาเลยเป็นคลาสที่เราเห็นนี้ก็คือเป็นอาชีพผมเรียกว่านินจาแล้วกันเพราะว่ามันรู้สึกว่าเหมือนแบบใช้กริดใช้อะไรที่มันเหนือจินตนาการมากๆอ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดวิดีโอให้เพื่อนๆดูดีกว่าเพื่อนจะได้เห็นแบบภาพรวมแล้วก็ว่ามันเป็นยังไงว่าทำไมผมว่ามันเขาเรียกว่าแฟนตาซีหรือว่าแบบเหนือจินตนาการอะไรประมาณนี้อ่ะเรามาดูวิดีโอครับผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะว่าคลาสนี้มันเป็นยังไงที่มาสำนักเนี่ยเออเห็นไหมมันจะมาแบบเหมือนถ้ำหรือว่าสถานที่หนึ่งที่อยู่ใต้ทะเลทรายนะแล้วก็มีความข้องเกี่ยวกับครุฑนะอ่ะตรงนี้ผมขอต๊อปไว้นิดนึงนะครับเนี่ย หลายๆท่านหรือว่าผมเคยเห็นหลายๆคอมเมนต์บอกว่าหลังๆเกมสร้างมาแบบไม่มีศิลปะเลยเป็นเกมสร้างมาดาดๆใส่อะไรมาเนี่ยครับเขากำลังจะทำให้เห็นว่าศิลปะมันเป็นยังไงก็คือโบราณสถานความเป็นแบบรูปปั้นต่างๆหรือว่าลวดลายเนี่ยใส่ให้จัดเต็มให้เลยเออเออมาแล้วก็เครื่องแต่งกายก็ตามนั้นครับออกแนวแบบ เฉพาะมากออกไปเป็นแนวนกรู้สึกจะเป็นเหยี่ยวนะเออสัญลักษณ์ของคลาสเขาก็คือเหยี่ยวครับเหยี่ยวทะเลทรายอะไรประมาณนี้เออนี่เหยี่ยวทองด้วย แล้วก็พญาครุฑเออมันอิงกับพญาครุฑคลาสนี้แบบมีตะขอนะแบบพุ่งเกาะได้เออเนี่ยก็คือเนี่ยเดี๋ยวขอ stop แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปเพื่อนๆดูเพื่อนๆอาจจะขัดใจเดี๋ยวผมเอาไปใส่ในช่วงต้นคลิปให้เพื่อนๆดูเต็มๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมขอวิเคราะห์นิดนึงหรือว่าแบบพูดคุยนิดนึงระหว่างเปิดคลิปเพื่อนๆจะเห็นว่าไอ้คลาสเนี่ยมันอยู่ใต้ดินก็จริงนะแต่ว่าไอ้ข้างบนเนี่ยที่มันเป็นแสงระยิบระยับเหมือนหิ่งห้อยเนี่ยเขากำลังจะทำให้มันเหมือนเป็นแบบอวกาศหรือว่าความสวยงามของใต้พิภพใต้ถ้ำอะไรมันก็เลยมันจะเหมือนเป็นแบบอยู่นอกโลกนะจริงๆไม่ใช่ครับมันอยู่ใต้ในมันอยู่ในถ้ำแล้วก็มีความมันแบบเขาเรียกหิ่งห้อยหรือว่าอะไรหรือเปล่าหรือมันเป็นสารอะไรบางอย่างที่ผมก็ไม่รู้ว่าที่มันอาจจะสร้างแสงไฟระยิบยับแต่ว่าอันนี้คือแบบพยายามอิงกับเขาเรียกธรรมชาติที่มันพอจะเป็นจริงได้นะเพราะว่าถ้าจะบอกว่าแบบไม่ต้องคิดไร้สมองเลยว่าอ๋อมันเป็นแฟนตาซีนิยายก็ได้ครับแต่ว่านี่พยายามอิงให้มันก็เลยออกจะเป็นแบบอวกาศนิดนึงอะไรประมาณนี้นี่คือ skill เขาครับ ก็มีการใช้ทรายนี่คือดุดันมากท่านี้แบบโคตรรุนแรง เนี่ยเวลาสู้กับคนอื่นมันจะ warp ไปมาอยู่ในทรายครับจะทำให้มีทรายก่อนแล้ว warp ไปมา อารมณ์เหมือนฮาซาซินใน บี ดี โอ อ่ะถ้าใครเคยเล่น บี ดี โอ ก็จะรู้จักอาชีพที่เป็นนักฆ่าในทะเลทรายนะก็คือฮาซาซินนะถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้คล้ายๆกันแต่เป็นฝั่งจีนครับว่าแฟนตาซีหน่อยนี่ ดึง ดึงโซ่มังกรทะเลทรายครับปุบขึ้นมาป๊อบบุ้ม แล้วก็มองหน้ายังไงนี่ไงที่ผมบอกเปลี่ยนร่างเป็นพญาครุฑแต่จริงๆมันคือเทพสายฟ้านะฟูจินไลจินถ้าผมจำไม่ผิดเขาเขียนอธิบายไว้ในแบบบทความที่เขาปล่อยออกมานะครับสำหรับตอนที่เปิดตัวคลาสเนี้ยก็พอเป็นเทพก็น่าจะตีแรงขึ้นใช้ skill ได้ต่อเนื่องขึ้นนะดูรุนแรงขึ้นนะพอเป็นเทพปุ่ม ลากมาตบกลางสี่แยกนกไปดิมึนๆแล้วก็จับเข้าไปในพายุทะเลทรายครับตบในทะเลทรายครับตบไม่ให้ใครเห็นครับเออปบปบนี่ พอหลุดออกมาก็ฟาดอีกทีนึงอะไรแบบนี้ แล้วก็นี่คือบรรยากาศในสำนักเขานะมันอยู่ใต้ดินนะผมบอกมันอยู่ใต้ทะเลทรายเลยครับลึกลงไปเลย เป็นสถาปัตยกรรมที่ ใครที่บอกว่าไม่มีงานศิลป์ก็มาดูครับเออเห็นว่าบ่นว่าไม่มีงานศิลปะสร้างเกมดาดๆก็มาดูครับเอาก็มาลองมาโหลดดูหรือว่าดูคลิปนี้ก็ได้ครับแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์หน่อยว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมเออนี่ ชุดใหญ่ครับเล่นใหญ่อะไรแบบนี้ผมดูดูแล้วเหมือนแบบ กัมพูชานะอะไรแบบนครวัดอะไรประมาณนี้แต่ว่าแค่ไปอยู่ใต้ดินนะเออ เหมือนเขาจำลองนครวัดอะไรประมาณนี้อารมณ์น่าจะซองสำเนียงเปียงคเดียงยังอะไรประมาณเนียงมองซองเงงอะไรประมาณนี้เป็นภาษามาลายูเอ้ยเป็นภาษาเขมรนะครับเออมันน่าจะประมาณนั้นออกจะแนวแบบนครวัดมากกว่าเท่าที่ดูนะแต่ว่ามันก็รวมทั้งพญาครุฑมีสถาปัตยกรรมของเขาอยู่ใต้ทะเลทรายอะไรแบบนี้ก็ใครที่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ยที่มันแบบมีความเป็นแฟนตาซีหน่อยแล้วก็มีความแบบอิงกับพวกโบราณวัตถุอย่างเช่นคลาสก่อนหน้านี้ก็จะอิงกับฝาผนังที่เขียนต่างๆในดินแดนทะเลทรายทางตอนเหนือนะอย่างเช่นดินแดนพวกที่พระถามซังจังได้เดินเข้าไปเผยแพร่วัฒนธรรมเผยแพร่ พุทธศาสนาเนี่ยก็จะมีการเขียนเรื่องของเทพเรื่องของเทวดาเรื่องของต่างๆเนี่ยไอ้คานนั้นน่ะก็ออกมาจากภาพฝาผนังตรงนั้นเลยครับอย่างเช่นถ้ำหมัวกาเนี่ยที่มีเก็บคัมภีร์โบราณคัมภีร์ลับคัมภีร์ขั้นสูงแล้วนี่คัมภีร์พระไตรปิฎกกลับหัวอะไรเงี้ยก็คือไอ้เรื่องราวพวกนี้ถ้าอ่านจีนออกนะผมบอกเลยว่ามันสนุกมันเหมือนเขาแต่งเรื่องราวผสมกับเขาเรียกว่าวัฒนธรรมบางอย่างที่คนสร้างเกมแล้วก็คนสร้าง story ของเกมเนี่ยก็ไม่ใช่เล่นๆนะก็ไม่ใช่ขี้ๆที่จะแบบกระจอกที่จะมานั่งแต่งอะไรแปลกๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกทีมงานอย่างเช่น Tencent NetEase เนี่ยเป็นทีมงานใหญ่นะครับดังนั้นค่าตัวทุนในการสร้างหรืออะไรเนี่ยเขาก็ต้อง research มาระดับนึงคือเขาลงพื้นที่ research เชิญคนที่เชี่ยวชาญด้านนี้เชิญคนที่เชี่ยวชาญจุดนี้มารวมกันแล้วก็คิดอะไรที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของเกมเขาคลาสเขาแน่นอนครับดังนั้นตรงนี้รับประกันได้ว่าถ้าใครอ่านจีนออกหรือว่าถ้ามันมีภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะบอกเลยว่าการเล่นเกมอย่างเดียวถ้าไม่อ่านเนื้อเรื่องนะเหมือนขาดอะไรไปแบบเยอะแยะมากมายเพราะมันจะมีแบบกิมมิคต่างๆความลับตรงนู้นตรงนี้อะไรประมาณนี้ครับ